ไอ้ครับ
ยศ
หน้ายางจะเป็นเชื้อราดำ
เนี่ยจาก2 เดือนที่ผ่านมา
ยศ
ไม่มาเก็บ
ตรงนี้คือส่วนที่เป็น2 เดือนที่ผ่านมาที่ใช้ไบโอโฟเข้าไปนะครับ ประมาณนี้เห็นไหมครับ
ไม่ถ่ายเนี่ย
ชัดเจนออกมาติ๋งเลยเห็นไหม
น่า
นะครับ ชัดเจนมาก
วันนี้ยังไม่ได้หยุดนะเนี่ยยางมันยัง
ยังไม่หยุดเลย
ไม่ใช่ตัวเร่งคือ
เนื่องจากฝนตกลงมาผสม
ต้องรีบ
ยังใหญ่ไม่หยุด
ต้องรีบ
ต้องรีบเก็บรีบ ได้ลดต้นทุนใช่ไหมพี่
ครับผม
ได้กำไรเยอะ
แล้วถ้าเกิดมันไหลไม่หยุดงี้จะบ่นไหมเนี่ย
ไม่มันหยุด
เงินทั้งนั้น
พอ
แหม
มันหยุด
ถึงเวลามันจะหยุดอันนี้คือมันไม่ถึงเวลามันจะหยุด
นี่กรีดตั้งแต่กี่โมงอะคะ
เช้านี้เพิ่งกรีดนะ
ตอนเช้าไง
อ๋อคือตอนเช้าเหรอเห็น
ตอนเช้าครับ
กี่ตอนเช้า
ก็กรีดกันอะไรเที่ยงคืน
ปกติ
ปกติตั้งแต่นู่นตี 2กลางคืน
ตี 2ต้องตื่นนะเพราะว่ามัน
3 4ใช่
เห็นไหมครับ
ไม่ทันนะ
แล้วบางคนก็ไปกรีดแล้วเนาะ
ถ้าแดดออกมันจะแข็ง
นิดเดียวเห็นไหมครับนิดเดียวฮะ เนี่ยเขาฉีดรอบคนต้นนิดนึง บอกได้เลยครับแค่นี้เองฮะคุณอย่าไปเทใส่เป็น
เปลือง
รถคุณลุ
เปล่าๆนะ
เห็นไหมฮะน้ำยางออกทุกต้น นะครับไม่มีต้นไหนที่ไม่ออกก่อนหน้านี้ได้ข่าวว่าน้ำยางไม่ออกด้วย
ไม่ค่อยออกเลย
ไม่ค่อยออกด้วยนะครับเห็นไหมฮะ ใช้แค่นิดเดียวนะครับน้ำยางออกไหลดีมากเลย
ดูดิ มองดูแล้วนี่แต่ประสิทธิภาพ เยอะมาก
ชัดเจนครับชัดเจน
โอ้ยอันนี้ดีกว่านี่ติ๋ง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 